นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ คาถาโชคลาภ โพธิมหิสกะ อิทธิพุนะ อิทธิสัตโต อิทธิวายโย เอหิมะมะ นะกาโรโหติสัมภโว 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 โพธิมหิสกะ อิทิพุนะ อิทิสัตโต อิทิวายโย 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 เอหิมะมะ นะกาโรโหติสัมภโว โพธิมหิสกะ อิทิพุนะ อิทิสัตโต อิทีวายโย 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 เอหิมะมะ นะกาโรโหติสัมภโว